You're listening to Line Developers Podcast.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ LINE Developer Podcast นะครับ คุณอยู่กับแทนวลิต วันวิทู Developer Relation จากบริษัท ไลน์ ประเทศไทยครับ
และตีจีรวัฒน์กรันวิทยาการ Tech Evangelist จากบริษัท ไลน์ ประเทศไทยครับ
ครับพี่ตีช่วงนี้เราก็ยังอยู่ในเรียกได้ว่าต้นปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ
ครับ
เลยอยากจะชวนทุกคนเนี่ยมาคุยกันในหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของ productivity กันสักนิดหน่อยพี่ตี
อืม
อ่าเพื่อที่เราจะเซตแบบเป็นคล้ายๆเป็น goal เล็กๆเนาะที่จะแบบเอ่อผ่านปี สองพันยี่สิบห้า ไปอย่างแบบแข็งแกร่งแล้วก็เก่งกันมากขึ้นเออนะครับผม
ครับผม อ่า
อี พี นี้นะครับจะชวนคุยเรื่องของแปดนิสัยที่ขัดขวางศักยภาพนักพัฒนาของคุณอ่านะครับ
โอ้
โดยที่เอาบทความนะครับมาจากเอ่อเว็บไซต์เว็บ dev dot to นะครับชื่อว่า eight habits that hold back your developer potential นะครับเขียนโดยคุณ
โอ้
โทมัสเซนเทรครับผม
อ่า ครับ ผมเชื่อว่าทุกคนนักพัฒนาทุกคนนะฮะ ก็อยากจะเป็นคนที่เก่งขึ้นไปในทุกๆวันนะ ผมก็เป็นแทนก็เป็นไหม
อืม จริงจริงจริง
นะ เราอยากจะเก่งขึ้นในทุกวัน รู้ รู้สึกว่ากลับบ้านแล้วถ้าวันนี้เราได้ skill อะไรมาใหม่ๆ มันจะรู้สึกว่าเก่งขึ้นอ่ะมีความสุขอะไรอย่างนี้นะ
ดีใจ เออ ครับ
รวมถึงการก้าวหน้าในอาชีพการงานด้วยนะครับ
อืม
การสร้างสรรค์ผลงานในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ย มัน มัน มันช่วยให้ชีวิตเรามีความหมายมากขึ้นนะครับ
อืม
แต่บางครั้งเนี่ย แม้ว่าเราจะตั้งใจมากขนาดไหนนะครับ บางทีเราก็รู้สึกว่าตั้งใจไปแต่ไม่เก่งขึ้นอ่ะ เคยไหม
อ
ตั้งใจืไปรู้สึกยังไม่เก่งขึ้น
ม อืมอืม
คำถามคือทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น ทั้งที่เรามีความพยายามมากแต่ว่าเราไม่เก่งขึ้น
อืม
นะครับ คำตอบก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ย มันเป็นเพราะนิสัยบางอย่างครับ ที่พวกเรามีอยู่นั่นเอง
อืม
นะ วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อนี้เลยนะครับ ก็ที่แทนพูดไปนะ แปดนิสัย
ครับ
นะครับ ที่จะมาขัดขวางศักยภาพของนักพัฒนาอย่างพวกเรา
อ่า
นะฮะ พร้อมทั้งบอกแบบนิสัยอย่างเดียวไม่พอเราจะบอกวิธีการหลุดพ้นด้วย
เฮ้ยสุดยอด
ของนิสัยเหล่านั้นนะฮะ ว่าเฮ้ยเราจะเป็นคนที่ดีขึ้นจะเป็นคนที่เก่งขึ้นได้ยังไงจากแปดนิสัยนั้น ดีไหม
จัดไปพี่
โอเค เราไปเริ่มกันที่อันแรกกันเลยดีกว่านะครับ เขาบอกว่าการผัดวันประกันพรุ่งนะฮะและการบริหารเว่ลาที่ไม่ดี
อา
ไอ้ตัวนี้แหละ โอ้โห
อื
ตัวแรงมาเบอร์หนึ่งเลยนะครับ
ม อืม
ทุกคนมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันนะ ถูกไหมแต่บางครั้งเรารู้สึกว่าเวลาไม่เคยพอ
อืม
เวลาไม่เพียงพอที่จะทำทุกอย่างให้เสร็จนะฮะ
ครับ
หนึ่งในสิ่งที่เป็นนิสัยที่เป็นอุปสรรคใหญ่ก็คือการผัดวันประกันพรุ่งครับทุกคน
อืม
นะฮะ คือหรือการบริหารจัดการเวลาที่ไม่มีประสิทธิภาพนี่แหละนะฮะ
อืม
ลองนึกภาพดูว่า ถ้าคุณมีโปรเจกต์ที่คุณจะต้องทำส่งภายในหนึ่งสัปดาห์
โอ้
นะ คุณรู้ว่ามันสำคัญไหม สำคัญมาก ถูกไหมฮะ
ครับ
แทนที่คุณจะเริ่มทำทันที ใครเป็นแบบนี้นะ ฟังดู แทนที่จะเริ่มทำทันทีนะฮะ
อืม
คุณกลับไปนั่งไถโซเชียล
เออ หาย หายเยอะ
ไปดูยูทง YouTube นะฮะไปดูวิดีโอวิดีโอ
เออ
ไม่ยอมเริ่มสักทีนะฮะ หรืออะไรก็ตามที่ไม่ใช่งานที่ควรจะทำตอนนี้ แต่คุณเอามาทำ เอามาใช้ เอามาดู เอามาเล่นก่อนอะนะฮะ
อืม ๆ
เนี่ยฮะ เขาเรียกว่าการผัดวันประกันพรุ่ง
อา
นะ
อันนี้มัน
อ่าผมเชื่อว่าหลายคนก็ต้องเป็นอันเนี้ย
จริงพี่ แล้วมัน <tsk> มันเหมือนเราไปไถ Social นิด ๆ มันดูดไปชั่วโมงหนึ่ง อย่างเงี้ย แม่งแบบ
จริง
หายไปเร็วมากนะ แล้วมัน
จริง
เราไม่ได้บางทีว่าวันละครั้งไง บางทีวันละครั้ง สอง ครั้งเนี่ย คือมันหายไป สองสาม ชั่วโมงแบบง่าย ๆ เลยนะพี่ตี๋เนี่ย
จริงครับ
เออ
เรามาดูวิธีการแก้ปัญหากันดูดีไหม ที่เขาแนะนำนะฮะ
ครับ
อันดับแรกเลยคือให้เราตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนนะฮะ จัดลำดับความสำคัญเลยนะฮะ ให้ชัดเจนตั้งแต่แรกนะว่าจะต้องทำอะไร
อืม อา
หนึ่ง สอง สาม สี่ นะฮะ
ครับ
สอง นะฮะ หลังจากที่เราจัดลำดับความสำคัญแล้วนะฮะ ให้เราแบ่งงานที่มันเป็นชิ้นใหญ่ๆ นี่
อืม
นะเหมือนที่เราพูดใน อี พี ที่ผ่านๆมานะ ให้เป็นงานย่อยๆนะ เพราะอะไร
อืม
เพราะว่างานย่อยๆเสร็จมันก็จะได้มีกำลังใจไง
จริงจริง
นะฮะ ทำให้เสร็จไปเรื่อยๆนะครับ ถ้างานใหญ่ทำเท่าไหร่ก็ไม่เสร็จสักทีอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็ดองรู้สึกว่าท้อแท้นะฮะ
<chuckles>
อันที่สามครับ ก็คือกำหนดเวลาส่งงานให้เป็นไปได้จริง
อา
นะฮะ
ไม่ได้เค้นมาก
อันนี้อาจจะต้องเออ
อืม
อาจจะต้องแฮกๆนิดนึงนะเอา
อืม
deadline เข้ามาเข้าว่าให้มันเร็วกว่ากำหนดสักนิดนึงดีไหม
อ๋อ โอเค
<laughs> แต่ยังเป็นไปได้จริงอยู่ไงแต่ยังเป็นไปได้จริง
โอเคดี ๆ อืม ๆ ให้มันแบบ
นะฮะ
challenge เล็ก
เออ challenge เล็กๆ ใช่ครับ
ๆ ครับ
แล้วก็เทคนิคต่อไปนะฮะ ที่จะแก้ปัญหาผัดวันประกันพรุ่งก็คือใช้เทคนิค Pomodoro เออ เราเคยพูดไปใน อี พี ก่อนนะ ใช่ไหมฮะ
อา ครับ
ทำงาน ยี่สิบห้า นาที พัก ห้า นาทีครับ
เออ กำลังดี
เหมือนแบบว่าแข่ง hackathon เป็นรอบๆอ่ะ
ทำเป็นเซต ๆ เนาะ เออ มันก็ไม่ได้แบบ
<laughs> เออเป็นเซตๆ
ไม่ได้กินพลังมากครับอืม
ใช่ครับ ใช่นะฮะ เหมือน เอ่อ ผมไปดูเขาแข่ง hackathon ก็ใช่ไหมฮะ รอบหนึ่ง สิบ นาทีขึ้นมายกหนึ่งจอก รอบหนึ่ง สิบ นาทีขึ้นมายกหนึ่งจอกอย่างเงี้ย
<chuckles> น้ำเก๊กฮวย
นะฮะ
ยกน้ำเก๊กฮวย
เอออะไรอย่างนี้นะฮะ
อา
ให้ทำงานไปรอบๆไม่ได้แบบทำยาวๆอะนะ
ครับ ๆ อืม
ครับ อันสุดท้ายเลยเขาบอกว่าวิธีที่จะช่วยได้คือลบ เอ่อ ลดสิ่งรบกวนสมาธิให้น้อยลง ปิดพวก notification นะครับ หรือว่า Block เวลาทำงานให้ชัดเจนไปเลย
อา
อย่างส่วนตัวผมเนี่ย ผมเป็นคนปิด notification สำหรับโซเชียลทุกชนิดนะคุณ
ดีมากพี่ ดีมาก
ถ้าผมไม่เข้าเอง ผมก็จะไม่รู้เลยว่าอะไรเคลื่อนไหวอยู่ในโลกโซเชียล
ดี ๆๆ
<laughs> จริง
ถูกต้องแล้วพี่ ผมว่า
เออ แทน แทนมีเทคนิคยังไงบ้าง ปิด noti เหมือนกันไหม
ก็คล้ายๆกันพวกโซเชียลจริงๆผมปิดเกือบหมดยกเว้นอาจจะแบบอาจจะไลน์ส่วนตัวบางคนหรืออะไรเงี้ยเออก็จะก็จะแบบเออเปิดอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าโดยตัวทั่วไปก็จะปิดหมดแล้วก็เอ่อจะพยายามทำ
อ่า ครับ
time boxing พี่ติก็คือคล้ายๆกับว่าเรา
อืม
box เวลาไว้ว่าเฮ้ยสองชั่วโมงนี้เราจะทำงานเรื่องนี้ให้เสร็จอย่างเงี้ย
อ่า
เออแล้วก็แบบอ่ะสองชั่วโมงถัดไปจะทำเรื่องอะไรอะไรเงี้ย box ทำเป็นเหมือนเป็นช่องๆกรอบกรอบเวลาไว้อะไรเงี้ยสมมุติว่าเฮ้ยแบบเย็นละเออฝุ่นน้อยลงก็โอเค
อ่า
Block เวลาไปวิ่งหลังหกโมงอะไรเงี้ยก็คือ
ครับ
แบ่งชัดเจนไปเลยมันก็จะเราไม่คือเราทำตามที่เราดีไซน์ไว้อะพี่มันก็จะ
ครับ
มันจะไม่ได้ลำบากตอนที่ณตอนนั้นสมมุติว่าเราต้องแบบเฮ้ยโอ้โหยังไม่รู้จะทำอะไรแต่ว่าเฮ้ยมันจะต้องทำงานเนี้ยมันจะมีแรงเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแรงต้านนิดนึงอะว่าเฮ้ยโอ้จะต้องทำงานอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราดีไซน์เวลาว่าเฮ้ย
อ่า
Block นี้เราคิดไว้แล้วว่าเราจะต้องทำงานหรือ Block นี้เราจะไปออกกำลังกายเนี้ยมันรู้สึกว่าแรงต้านมันน้อยลงพี่ติอืม
เหมือนกับข้อแรกที่เขาบอกไงตั้ง goal และจัดลำดับความสำคัญไง
เออ จริงจริง
นะใช่ของแทนอันนี้เลย
ใช่ครับประมาณนี้พี่ติ
ดีเลยครับ
โอเคถัดไปข้อที่สองครับของนิสัยที่สองนะครับที่จะขัดขวางศักยภาพของนักพัฒนาพวกเราก็คือการละเลยการทำ document พี่ติ
อ่า
อ่าในบทความบอกซึ่งจริงๆมันเป็นอะไรที่ส่วนตัวผมก็เคยละเลยนะเออสมัยสมัยก่อนคือแบบเอ่อแบบเอาจริงคือพูดตรงเกลียดมากเลย
อืม
<laughs> ทำ document เออแต่ว่าเออสมัยก่อนมันจะเป็น
<laughs>
document แบบทำสเปคกับพี่ตินึกออกไหม
อ่า
มันจะต้องบอกว่าเขียนเราจะต้องไปเขียนเอกสาร doc ว่าคลาสนี้ชื่ออะไรมีพารามิเตอร์อะไรบ้างเออแล้วก็อ่าพารามิเตอร์นี้ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยฟังก์ชันนี้มีอะไรทำอะไรคือมันแบบมันก็
โหจาว่าเลยเนี่ย
painful นะแต่ผมว่ายุคนี้มันมันดีขึ้นนะทุกคนมันไม่มันไม่ได้
ครับ
painful ขนาดนั้นแล้วมันก็มี tool มีอะไรแบบช่วยเยอะเออบางทีเรา gen doc จากโค้ดเรายังได้เลยถ้าเราโค้ดเราเขียนได้ดีหรืออะไรเงี้ยถูกไหม
เออใช่ จริง
เออมันมันผมว่าอันเนี้ยมันมันดีขึ้นเยอะทุกคนเพราะฉะนั้นอย่าละเลยเลยอย่าเป็นเหมือนผมคือตอนนั้นมันมัน
อืม
painful จริงมันไม่ไหวนะครับ
จริงมันมันได้ทบทวนตัวเองด้วยนะว่าสิ่งที่ที่เราเข้าใจสิ่งที่เราทำอะคนอื่นเขาจะเข้าใจไหมตอนที่เรามาเขียน doc นี่แหละ
ถูกถูกจริงอาจจะเป็นวิกิหรืออาจจะเป็นเนี่ยแหละเออเขาเรียกว่าอะไร document as code หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะที่มันมี tool ช่วย gen อะไรเงี้ยเออมันก็แบบช่วยการประสานงานการสื่อสารกับทีมอย่างเงี้ยดีขึ้นนะครับผมก็
ครับ อืม
เนี่ยแหละในบทความก็คือบอกว่าแบบมันจะขัดขวางได้เพราะว่าเอ่อถ้าเกิดว่าแบบเราเราไม่ได้มี document ที่ที่ชัดเจนแล้วก็แบบครอบคลุมเนี่ยมันก็จะแบบเอ่อคนอื่นอย่างที่พี่ติว่าคนอื่นมาทำความเข้าใจโค้ดตัวเองเอ่อโค้ดของเราเนี่ยมันก็จะยากเนาะหรือว่า
ครับ
ตัวเราเองพี่ติบางทีเราเขียนอะไรเราก็ลืมอ่ะ
กลับมาดูอีกทีลืมไปแล้ว
ถูกถูกอันนี้มันเราจำไม่ได้หรอกทุกบรรทัดที่เราเขียนนะถูกไหมเอออันนี้แหละเราก็ถ้าเรามี
ครับ จริง
document เนี่ยเราไม่ต้องเสียเวลามางมดูโค้ดนะครับผมแล้วก็แบบมันก็จะช่วยการทำงานกับเพื่อนๆเราเนี่ยดีมากขึ้นเออ
จริง จริงครับได้เลย อ่ะมาที่เรื่องถัดไปดีกว่านะครับเขาเรียกว่านิสัยแบบที่สามนะฮะคือการ
ครับ อืม
ละเลย work life balance อ่า
อืม
เขาบอกว่าการพัฒนาศักยภาพในฐานะของนักพัฒนานะ Software Developer เนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะต้องละทิ้งนะฮะเรื่องของ
อืม
work life balance นะครับ
จริง
work life balance นี่ส่วนใหญ่จะเป็นเอ่อ life เอ่อสระไอไม้มาลายรอเรือไม้หันอากาศใช่ไหม
<laughs>
ไม่ไม่เอ่อไม้โทตัวตีนะฮะไลท์อันนั้นนะฮะ
ครับ
อันนี้เขาบอกว่าไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปเอ่อละทิ้งเรื่องของ work life balance นะฮะการที่เราละเลยความสมดุลนี้นะครับอาจจะส่งผลเสีย นำไปสู่ ภาวะ burn out หรือหมดไฟได้
โอ้
นะฮะเขาบอกนะฮะแล้วก็ในที่สุดเนี่ยมันจะแน่นอนว่ามันจะขัดขวางการเติบโตของประสิทธิภาพในการทำงานของคุณเองนะฮะถ้าคุณ
ครับ
work life balance ไม่ดี
อื
balance ไม่ดีไง
มๆ
นะฮะ
จริง
work life balance เนี่ยไม่ใช่เป็นตัวที่ทำให้การพัฒนาของเราเนี่ยแย่ลงแต่กลับกันนะครับ
ครับ อืม
มันช่วยมันเป็นสิ่งสำคัญนะฮะที่ช่วยส่งเสริมให้คุณเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะจะบอกให้ work life balance
เออ
นะฮะ การดูแลตัวเองการรักษาสมดุลในชีวิตนะฮะการทำงานจะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถที่จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ
เติบโตในฐานะของนักพัฒนาได้อย่างต่อเนื่องจริงๆนะครับ
อืม
มาทำงานในช่วงทำงงทำงานแล้วก็ทำเต็มที่นะฮะ
ครับ
เลิกงานแล้วก็ไปก่งก้งกับเพื่อนอย่างเงี้ย
เฮ้ย <chuckles> เออ
ชีวิตเราก็มี balance ถูกไหมฮะมีทั้งความแบบว่าช่วงทำงานอาจจะตึงๆบ้างนะใช่ไหมบางทีมันเครียดนะทำงานพอเลิกงานแล้วก็ไปก่งก้งกับเพื่อนชีวิตเราก็ผ่อนคลายมันก็
ครับครับ
balance กันระหว่างความเข้มข้นของความเครียดกับความสนุกสนาน
อา
<laughs> อย่างนี้เป็นต้น
ดีดีแต่แต่ต้องอย่าลืมว่าแบบ
<laughs> นะฮะ
balance ด้านการดูแลตัวเองด้วยนะพี่เออ
เออต้องต้องดูแลตัวเองด้วยนะฮะ
ใช่แบบพวก
dev หลายคนมองข้ามเรื่องนี้
จริงการนอนการกินการออกกำลังกายอะไรเงี้ยพี่ตีแบบมี routine ยังไงบ้างไหมเรื่องพวกนี้
จริง เออผมมีผมผมวิ่งทุกวันเลยครับแทน
เฮ้ยสุดยอด
จริงผมรู้สึกว่าการการทำงานของพวกเราอะแทนมันมันนั่งอยู่แต่หน้าคอมนะ
จริง
คือ นั่งนานๆมันจะง่อยอะผมรู้สึกงั้นนะ
<chuckles> จริงจริง
มันมันรู้สึกว่ามันต้องขยับคนอย่างขยับตัวบ้างอะผมอาจจะไม่ได้ขยับแบบทุกชั่วโมงแบบนั้นแต่ว่า
อืม
ผมจะ Block แบบที่แทนบอกอะคือว่า
อืม
ทุกๆวันเนี่ยผมต้องอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงอะต้องได้เหงื่อเออต้องไปวิ่ง
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเลยอันนี้เยี่ยมเลย
อย่างนั้นเลยแทนของแทนนี่น่าจะเป็นนักวิ่งอะไรอย่างนี้อยู่แล้วน่าจะแบบ
ครับ <chuckles>
น่าจะวางอะไรเป๊ะเป๊ะอยู่แล้วนะ
ครับ ครับครับจริง คือ มันต้องบอกว่าอะไรร่างกายมนุษย์เราไม่ได้ออกแบบมาให้นั่งเนาะพี่ตีเนาะมันก็เนี่ยแหละอย่างพี่ตีว่าคือต้องต้องพยายามลุกหรือไม่ก็แบบต้องมีช่วงที่มันออกกำลังกายด้วยเนี่ยเออดีมากเลยคือผมเพิ่งไปเจอเพื่อนร่วมงานเก่าผมมา
ครับ จริง
เอ่อเขาเขาก็เหมือนพวกเราอะพี่เป็นแบบเอ่อ dev แล้วก็เหมือนแบบทำงานหนักอะไรเงี้ยคือเขาก็แบบค่อนข้าง
เป็นไงฮะ เดฟ
workaholic เลยก็ว่าได้
โอ้โห
นั่งนั่งทีนั่งยาวๆห้าหกชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วก็
ตอนนี้ โอ้โห
เดินนิดนึงไปประชุมอะไรเงี้ยประมาณนั้นเต็มที่แต่ก็คือนั่งยาวก็คือแกก็จะมีปัญหาเรื่องของแบบเขาเรียกว่าอะไรพวกเส้นประสาทกระดูกทับเส้นประสาทกระดูกสันหลังอะไรเงี้ยตรงคอตรงหลังอะไรเงี้ยเออมันก็จะแบบเนี่ยเพิ่งไปเจอมาก็จะบอกก็คุยกันว่าเออมันมันไม่ได้แล้วว่ะมันต้องแบบแล้วเราพวกเราก็โอ้โหอายุก็ไม่ได้น้อยๆนะครับน้องๆฟังอาจจะแบบเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเงี้ยแต่ว่าพวกเรานี่ก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วเพราะฉะนั้น
โอ้ ครับ จริงครับ ไม่น้อยแล้ว
คือถ้าทุกคนคุณยังเด็กอยู่เนี้ยก็ต้องรักษาไว้ให้ดีอย่าแบบอย่าไปไปใช้สุรุ่ยสุร่ายเนาะเออพวกร่างกายของเรานะครับยังใช้หากินได้อีกนานนะทุกคน
จริงครับ ใช่ ใคร ใครเกิน สามสิบห้า แล้วบอกเลยว่าอะไหล่แท้หาเปลี่ยนยาก
<laughs> เออเออเออดีฮ่าฮ่านี้โหซื้อเลย
<laughs> เออเออ ครับผม
จริงจริงหาเปลี่ยนยากจริงครับโอเคถัดถัดไปข้อที่สี่บ้างนะครับผมเขาบอกว่าความกลัวความล้มเหลวและความสมบูรณ์แบบเนี่ยจะทำให้ขัดขวางศักยภาพของพวกเราได้เออกลัวล้มเหลวเนาะเหมือนแบบ
อ่า อืม
แล้วก็ต้องการความสมบูรณ์แบบตลอดเวลาอะไรเงี้ยเออก็
Perfectionist
ใช่ประมาณ perfectionist แล้วก็แบบอยู่ใน comfort zone อย่างเดียวกลัว fail อะไรเงี้ยนะครับผม
อืม
ก็ประมาณนี้ก็คือบางทีเราก็เนี่ยแหละความรู้สึกของเราเนี่ยแหละมันก็แบบกลัว fail เราก็อยากจะแบบเน้นหาความสมบูรณ์แบบอะไรเงี้ยในบทความคือเขาบอกว่าแบบถ้าเรากลัวที่จะทำผิดพลาดอ่าเราอาจจะหลีกเลี่ยงโปรเจกต์ที่แบบเฮ้ยมันน่าจะ challenge ตัวเองได้มากกว่านี้นะหรือว่าเฮ้ยเราใช้แต่เทคโนโลยีเดิมๆอะไรเงี้ยเราไม่ได้เคยลองเทคโนโลยีใหม่ๆเลยอะไรเงี้ยก็ความกลัวนี้จะทำให้เราเนี่ยติดอยู่ใน
ครับ ครับ
safe zone มากเกินไปแล้วก็เรียกได้ว่าไม่พัฒนาไปข้างหน้าได้ครับพี่ติ
อืม เออจริง
อืม
ต้องกล้าได้กล้าเสียบ้างนะ อยู่ในวงการนี้นะ ทุกคน
จริงจริงก็เหมือนคล้ายๆกับเขาเรียกว่าอะไรเราเสี่ยงในความเสี่ยงที่มันรับได้พี่เออ
ใช่
เออแบบว่าทดลองอะไรใหม่ๆบ้างแล้วก็แบบเรียนรู้ไปข้างหน้าบ้างแล้วมันก็แบบเออความเสี่ยงตรงเนี้ยถ้ามันรับได้มันก็เออเราก็ take มันอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อืม
ความเสี่ยงที่เรารับได้นี่ผมนึกถึงการลงทุนอีก อีกแล้วครับแทน
ยังไงพี่
<laughs> ไม่หมายถึงว่าการลงทุนแบบพวกซื้อกองทุนกองทุนไปไกลแล้ว <laughs> ได้ครับ
<chuckles> อ๋อ อ่าช่วงนี้นะ <chuckles> ครับ
มา habit ถัดไปดีกว่าครับแทน กับ habit ที่ห้าแล้วนะครับ
ครับ
ที่จะทำให้คุณแบบว่าปิดกั้น potential ของคุณนะ
อืม
เรื่องนี้ก็คือเรื่องของการหลีกเลี่ยงการทำงานกับคนอื่น
อืม
อ่า dev หลายคนเนี่ยอาจจะเป็น introvert ผมว่าก็เยอะนะ dev นะเป็น introvert น่าจะเยอะนะครับ
ครับครับ
ต้องการทำงานคนเดียวอยู่กับคนเดียวแล้วมีพลัง อยู่กับคนอื่นแล้วพลังตกอย่างเงี้ยนะฮะ
<chuckles> เออเออ
การหลีกเลี่ยงการทำงานกับคนอื่นเนี่ยมันจะเป็นอุปสรรคหนึ่งเลยนะครับ ที่จะทำให้ศักยภาพของเราเนี่ยมัน มันลดลงนะครับ
อืม
เขาบอกว่าการหลีกเลี่ยงการทำงานร่วมกับคนอื่นเนี่ยมันจะจำกัดมุมมองนะครับที่ตัวเองมีนะครับอาจจะแคบนะฮะ
อืม ครับ
อาจจะไม่ได้กว้างมาก หรือไอเดียก็ตาม ไอเดียใหม่ๆมันอาจจะเกิดจากการที่เราได้คุยกับคนอื่นนะฮะไม่ได้แค่เราคนเดียวไง
จริง จริง
นึกออกไหมฮะ
ครับ
มันคือการทำงานร่วมกับคนอื่นอ่ะมันมันมันได้ทั้งประสบการณ์แล้วก็ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันซึ่งซึ่งมันมีค่ามากๆนะครับ
จริงจริง
การทำงานร่วมกันนะฮะเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาซอฟต์แวร์นะฮะซอฟต์แวร์ที่พวกเราใช้ใช้กันเนี่ยมาจากการร่วมกันทำงานกันเป็นทีมทั้งนั้นแหละคุณ
ครับ จริง
นะฮะ เมื่อคุณทำงานคนเดียวนะฮะ คุณพลาด โอกาสที่จะเรียนรู้นะฮะคุณจะพลาดโอกาสที่จะเรียนรู้กับคนอื่นนะฮะแบ่งปันความรู้ให้คนอื่นด้วยนะฮะ
อืม เออจริง
ในการสร้าง solution ที่ดีหรืออาจจะดีกว่าร่วมกันไปได้
อาจริงจริง
นะอันนี้เขาคือบอกว่า ก็ต้องพยายามที่จะทำงานร่วมกับคนอื่นนะอย่าอย่าอย่า อย่า one man show อ่ะ
<chuckles> ครับบางทีเราไอเดียเราคิดว่าเราดีแล้วแต่แบบเพื่อนเสริมอะไรมาให้อย่างเงี้ยมันอาจจะดีขึ้นกว่าเดิมอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ส่วนใหญ่นะพี่ก็เป็นไปได้เนาะอืม
<laughs> จริง ใช่
ครับ
ถูกต้อง
หรือว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้รับอย่างเดียวก็ได้แล้วพอเราไปแชร์กับคนอื่นเยอะๆเราก็เก่งขึ้นนะจากการแชร์อะอืม
จริง
จริงมันมัน two way ครับเรื่องนี้
ผมผมว่ามันตรงกับคำคมอันนี้แทนอะไรนะเอ่อวิ่งคนเดียวอะไรนะอยากจะวิ่งเร็ววิ่งคนเดียวใช่ไหม
ครับ อ๋อ ใช่ๆถ้าวิ่งไปได้ไกลเนี่ยไปด้วยกันดีกว่าเออ
อยากจะวิ่ง อ่าใช่อันนี้แหละตรงเลยผมว่า
จริงจริง
ตรงกัน
โอเคถัดถัดไปข้อที่หกนะครับผมเรื่องของการยึดติดกับเทคโนโลยีเดิมๆอ่าอันนี้ก็คล้ายๆข้อที่แล้วนะข้อที่สี่นะครับผมก็
ครับ
ถึงแม้ว่าเนี่ยเอ้ยการเชี่ยวชาญในเทคโนโลยีใดเทคโนโลยีหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ดีเนาะหรือว่าแบบเราแบบ specialist ด้านนี้จ๋าๆเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าการจำกัดตัวเองไว้กับเทคโนโลยีตัวเดียวเนี่ยมันก็ขัดขวางเนาะศักยภาพของเราได้นะครับเพราะว่ามันก็เนี่ยแหละการพัฒนาเทคโนโลยีเนี่ยมันโอ้โหทุกวันจริงๆนะครับเครื่องมือ framework อะไรเงี้ย
อืม ขับเคลื่อน อืม
แพลตฟอร์ม เอ ไอ มีอะไรใหม่ๆมาให้เล่นอยู่เสมอนะครับผมจริงถ้าเราเราแบบอยู่แต่เทคโนโลยีเดียวเนี่ยมันก็อาจจะพลาดการเรียนรู้แล้วก็เติบโตไปพร้อมกับอุตสาหกรรม
ทุกวัน
ไอ ที ก็เป็นได้นะครับเพราะฉะนั้นก็
จริงครับ
เปิดใจกว้างๆนะครับแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันอืม
อ่าเห็นด้วย
ครับผม
อ่ะ habit มาถึงข้อที่เจ็ดแล้วครับ
ครับ
การละเลยทักษะด้านการสื่อสารและ soft skill ครับนี่เฮ้ยนี่แหละสิ่งที่ dev หลายคนมักจะละเลย
อา หลายคนหลายคนเป็นนะอืม จริง
จริงๆนะฮะ นักพัฒนามักจะให้ความสำคัญกับทักษะเรื่องของ hard skill นะฝั่งของ technical นะเห็นโปรกงโปรแกรมนะทำยังไงให้มันประสิทธิรีดประสิทธิภาพไปดีที่สุดอะไรอย่างนี้นะฮะ
อืม จริงกิ๊กเลย ครับ
แต่หลายคนอาจจะละเลยนะครับเรื่องของ soft skill และการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพนะฮะ
อืม
แต่ว่าการละเลย soft skill เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่จะมาขัดขวางศักยภาพนะฮะของตัวคุณได้เลยนะเขาบอกนะ
อืมอืม
ในสภาพแวดล้อมในการทำงานแบบร่วมมือกันในปัจจุบันครับ
ครับ
soft skill เนี่ยอย่างการทำงานเป็นทีมการแก้ปัญหาการสื่อสารสิ่งเอ่อการสื่อสารนะครับเป็นสิ่งสำคัญมาก
จริง
คุณอาจมี solution ทางด้านเทคนิคที่ดีที่สุดก็ได้ แต่ถ้าคุณไม่สามารถที่จะสื่อสารมันออกมาได้แนวคิดของคุณให้เพื่อนนะครับร่วมงานของคุณเนี่ยได้เข้าใจนะครับ
ครับ
มันก็อาจจะทำให้งานมัน ไม่มีประสิทธิภาพหมายถึงว่าแนวคิดของคุณมันไม่ไม่ได้สร้างสิ่งที่ดีที่สุดให้คนอื่นเข้าใจได้
อืม
คนอื่นก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แบบเจ๋งที่สุดอะนะฮะ
อืมจริง
นั่นแหละก็คือเรียกได้ว่าความคิดของคุณที่คิดว่าดีอยู่แล้วตรงนั้นน่ะจริงๆมันดีนะแต่คุณสื่อสารไม่ได้มันถูกจำกัดเอาไว้อะ
จริงจริง
นะครับมันจะถูกจำกัดเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้น soft skill และ communication skill เนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับเดฟอย่างพวกเราด้วย
จริงครับพี่ติโอเคถัดไปข้อสุดท้ายนะครับผมเรื่องของการไม่ขอคำแนะนำแล้วก็ไม่ขอรับ feedback อ่า
อืม
นะครับก็อันนี้ตรงไปตรงมาเนาะก็คือการที่เราแบบไม่ไม่ขอด้วยไม่รับฟังเออไม่เอา feedback ใดๆทั้งสิ้นนะครับก็จะทำให้เนี่ยขัดขวางศักยภาพของเราได้ก็คือเขาบอกว่า feedback เนี่ยก็คือมันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังเนาะที่แบบว่า
ครับ
เวลาเราเขียนโค้ดคนเดียวเนี่ยบางทีเราก็ลืม blind spot หรือว่าเราลืมจุดบอดบางอย่างไปพลาดโอกาสในการปรับปรุงให้มันดีขึ้นแน่ๆแหละส่วนใหญ่คือผมคิดว่าเฮ้ยผมเขียนโค้ดดีแล้วนะให้พี่ติไปรีวิวอ่ะทุกทุกส่วนใหญ่มันก็จะมีแบบเฮ้ยปรับอันนี้ได้อีกนิดนึงเฮ้ยสไตล์ไม่เหมือนกันหรืออะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะทำส่วนใหญ่มันก็จะมีการปรับปรุงมีโอกาสก็เรียกว่ามีโอกาสการปรับปรุงโค้ดเนี่ยให้ดีขึ้นเกือบๆทุกครั้งเลยเออเพราะฉะนั้นผมว่า
ครับ ครับ อ่า ครับ
เนี่ยแหละการขอ feedback นะครับจากเพื่อนร่วมงานที่ปรึกษาเราแล้วก็หรือแม้แต่ผู้ใช้งานเนี่ยมันก็จะทำให้เราเห็นมุมมองใหม่ๆเนาะแล้วก็จุดที่แบบเออเราพัฒนาได้อีกนะครับเรื่องของ
จริง
feedback อืม
ใช่เห็นหลายๆที่ก็มีทั้ง pair programming ใช่ไหมให้เพื่อนมา feedback กันด้วยใช่ไหมแล้วก็หรือเหมือนส่งให้
จริง
senior review อย่างนี้ด้วยเนาะ
จริง
แบบนี้ดีนะมันได้เห็นมุมมองใหม่ๆพูดถึงการทำงานของของเราทีมเราเองเนาะเราก็จะต้องส่งให้กันรีวิวเนาะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Block ไม่ว่าจะเป็นโค้ดนะ
ครับจริง
นะแทนเนาะเราก็รีวิวซึ่งกันและกันช่วยกัน
ใช่
feedback
ใช่
ซึ่งผมว่าว่าดีมากๆมันมันมีบางครั้งที่เรามองข้ามหรือเราคิดว่ามันเออใช่
จุดหนึ่งไปจริง มันไม่ค่อยสำคัญหรืออะไรเงี้ยเราเราไม่ได้อาจจะไม่ได้สำคัญเราไม่ได้คิดถึงจุดนั้นเลยแต่ว่าพอเพื่อนพูดปุ๊บเฮ้ยเออว่ะเราเราเออมันจุดนี้มันสำคัญนะอะไรเงี้ยอืม
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ จริงบางทีเราเราเขียนบทความเงี้ยรู้สึกว่าเราอ่านเข้าใจแต่เพื่อนอ่านเนี่ยมันมันเพื่อนสะท้อนให้เราเห็นได้ว่าอันนี้มันเข้าใจยากอ่ะ
อ่า <laughs> จริงจริงเลย
เออเนี่ยผมรู้สึกว่ามันดีมากๆจริง
ครับจริงครับพี่
ๆอ่ะมาถึงบทสรุปกันเลยครับในการพัฒนาศักยภาพของตัวเองในฐานะของ Software Developer นะครับนักพัฒนาสิ่งสำคัญก็คือการตระหนักถึงการจัดการกับนิสัยที่อาจจะขัดขวางนะครับความก้าวหน้าของเรานะฮะด้วยการเข้าใจนะครับแล้วก็แก้นิสัยเหล่านี้นี่มีตัวอย่างทั้งแปด habit มาแล้วนะฮะ
ครับ
คุณสามารถที่จะปลดล็อกศักยภาพที่แท้จริงนะฮะของคุณและก้าวไปสู่การเป็นนักพัฒนาที่ดีขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ได้ครับนะฮะ
เออ
ลองเอาไปปรับกันดูว่าแปด habit ที่วันนี้ผมกับแทนเอามาแชร์นะเรามีทั้งให้ดูว่า habit อะไรต่างๆเป็นยังไงแล้ววิธีที่จะแก้ด้วยนะฮะ
ครับครับ
ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะ
จริง
นะครับหวังว่าทุกคนก็จะเป็นคนที่เป็นนักพัฒนาที่เก่งขึ้นดีขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ
อืม
สำหรับวันนี้นะฮะผมกับแทนขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ